ที่เขาดอมอยู่ข้างหน้า
ขึ้นชั้นสองแล้ว มีคนมีคนมีคนชั้นสองมีคน ฝั่ง L ฝั่ง L ฝั่ง L มุมนั้นเลยเพชรมุมมุมพอยเลเตอร์เลย เพชรระวังนะนัดเดียวตายนะมึง
กูซ้อนไอ้เพชร
ใครยิงวะเนี่ย
ไม่รู้
อะไรวะเนี่ย
ใครยิงอะไร
ไอ้เหี้ยสแคปยิงพวกมึงไงไอ้สัส
ใครอยู่บนนั้นอะไอ้
โอ้โหตายอะไรวะ
ตาย
ลูกไก่
ไอ้ตาโดนสแกนยิงตาย
ลูกไก่อยู่ในกำมือลูกไก่
โอ้โห
แล้วมึงมารูทมันทำไมล่ะไอ้เหี้ย
เออ
กูเจอเกาะ quest พอดีไง
มีคนกระโดดมารั้วฟ้าเลยข้างหน้าผม อยู่ทางซ้ายพี่
มันอยู่ทางซ้ายข้างบนซ้ายเหรอ
เอ้ยอยู่อยู่ทางขวาทางขวา ซ้าย
เมื่อกี้พี่ยิงแม่งไม่โดน ตาย กระเป๋ายังใหญ่
มันมีคนชาร์จมันนะพี่
พี่วิ่งเข้ามาสร้างสามละ
พบผมพบผู้เสียชีวิตสองนายตรงนี้
อืม
มีคนอยู่ข้างบน
อ่ะ
พี่โอปะ
ไม่ใช่พี่อยู่ห้องอาหาร งั้นน่าจะมีสองตัวเท่านั้น พี่ได้ยินทางบันไดมืดตัว
อ่า อยู่ข้างบนพี่ตรงบันไดวางตัวหนึ่ง ตายไหมบันไดวาง
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายดิ้นอยู่
ผมเนตขึ้นไปแล้ว
ตายตายตาย
ผมกำลังเข้าพี่
โอเคพี่อยู่ห้องอาหารโหลดลูกอยู่
ฮะแล้วใครอยู่ข้างบนวะ
มันตายไปตัวอีกตัวที่แม็กยิงเมื่อกี้ ข้างบนอ่ะ
ผมไม่ได้ยิงมีคนยิงมัน
พี่ยิงมัน งั้นอย่าเพิ่งเข้า นี่ใครเดินอยู่ข้างใน
ผมเดินผมเดินผมปาเนตขึ้นข้างบน
แม็กเหยียบไม้เนาะ
ผมเหยียบพี่
อืม พี่ไม่แน่ใจฝั่งบันไดมืดมีไหม
มันตายพี่ มันตาย
พี่ยิงไปสองตัว
กระเป๋าแม่งทะลุลงมา
เออนั่นละ
กระเป๋าแม่งทะลุลงมาจากข้างบนผมพี่ผมเปิดไฟ
โอเค ระวังทางบันไดมืด
เหี้ย นี่ไงกระเป๋านอนทะลุลงมาอยู่เลยไอ้เหี้ย
อ้วนท้วนสมบูรณ์ดี
อุ้ย thermal ไอ้สัตว์ อุ้ยพี่โอผมโดนยิง
มี บันไดมืดบันไดมืดยิงมัน ตายไหม ยิงไว้พี่ขึ้นบันไดมืดละ
ตาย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 
สวยแม่กูว่าแล้วทำบันไดมืด พี่ขึ้นมานะเปิดป๊อกแป๊ก
อ่าโอเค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 
พี่เป่าใหญ่ <laughs> อ๋อไอตัวเฮี้ยเนี่ยเหรอ
เออสัตว์ thermal มาเลย แถวแถวป้อมป้อมปืนซ้าย
เห็นไหม
ป้อมปืนซ้ายหน้าเรา ผมเห็นเป็นแสงขาวๆอะนะ
กูตายอีกเหรอเหี้ย
ข้างบนใช่ไหม
ข้างล่างข้างล่างก็มี
ห้องปืนใช่ไหมแถวนั้น
เข้าหัวไอ้เหี้ย จะเช็ดอีกอะ ล็อกศพกูก็ได้งั้นอะ ศพกูตายอยู่ตรงมันทางเข้าทางเข้าไม้อะ
ควายตัวนึงตัวเหมือนตัวเปล่าเลย
มันมีไม่ใส่หมวกมาตัวนึง
กูวิ่งเข้าห้องปืนละ ใครเข้าห้องปืนบอกนะยิงนะ
กูเข้าทำอะไรสว่างแล้วกัน
ได้นั่นแหละมันอยู่ตรงบันไดสว่างนั่นแหละ
มันมีตัววิ่งเป็นอะไรสว่างตัวหนึ่งอะ
นั่นแหละตัวนั้นแหละที่ยิงเพชรอะ
พี่เติ้ลผมจะเนตขึ้นไปข้างบน
มันน่าจะอยู่ห้องอาหารหรือเปล่า มันตายมันตาย
กำลังเข้าห้องทางห้องอาหารกำลังเข้าทางห้องอาหาร
สวยงาม
อืม
หมกศพเพชรก่อน เอ่อช่วยปืนหน่อย
เปลี่ยนไปแค่อะไรล้านกว่าวะเติร์ดอีกเยอะ
นั่นใครวะ
ประกันไหม
แคป
โอ้ยเฮ้ยโดนยิงโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยสไนยิงไกลๆเฉียวหัวกูจิ้วจิ้ว
ฮะ
โดดโดดเขาตั้งหนึ่งก่อน
พี่ว่ามุมไหนวะ
ไม่รู้ว่าน่าจะ ไอ้มุมตาก้อนนั้นปะวะไอ้ไอ้รถ โบ๊ทอะ ทางนั้นน่ะยิงได้
พี่โออยู่ไหน
อยู่ในทางหนึ่งละ
ไอ้เพชรกูอยู่ด้วยไอ้เหี้ย
เออ
อยู่ไหนเจ้านายจ๋ากูวิ่งลงลงลงน้ำละเดี๋ยวจะอ้อม รอใต้สะพาน
อ่ะโอเค ผมเล่นมุมเดิม
โอ๊ยโอ๊ยไม่ใช่ละไม่ใช่แพทย์ตรงข้ามละกูว่าแถว
พี่
อ่า ป้อมยามอะป้อมยามฝั่งตรงข้าม
โอเค
เจ็บเจ็บเลยกู ขอตัวแตก ตัดของก่อน
ผมวิ่งลงทางน้ำ
โอเค ไม่ป้อมยามก็ตรงข้ามนั่นแหละแน่ๆ
ตรงข้ามมุมไหนวะ ที่เราโดนยิงเมื่อกี้นะเกมแล้วนะ
ตรงน้ำอะตรงข้ามฝั่งหนูดิโบไอ้ คอนเทนเนอร์ไอ้เออ
ฝั่งโบ๊ทนะอ่ะ
ไม่ตรงข้ามมึงข้ามน้ำมึงมองข้ามน้ำไปไม่ต้องมองโบ๊ทหรอก โบ๊ทยิงกูไม่ได้ตรงเนี้ย
โอเค
ป้อมยาม
ผมวิ่งมาละ
ไอ้โกดังแดงอะ
ผมวิ่งจากโบ๊ทผมเข้าข้างล่าง
อ่าอ่าอ่า
มันจะขึ้นบ่เดี๋ยวกูวิ่งขึ้นวิ่งข้ามตรงสะพานไปเลย
แถวนี้
เดี๋ยวพึ่งเลยเพชรที่วิ่ง เล่น play safe ไว้ก่อนก็ได้
อยู่ในพุ่มนะเพชรอยู่ไหนวะวิ่งมาเหรอ
เฮ้ยใครถอดเออใครถอดกระเป๋าม่วงอ๋อได้ยินเสียงพี่โอแล้ว
ไม่ได้ทอดที่กินยาอยู่
แล้วใครถอดกระเป๋าม่วงไว้
ไม่รู้
มีคนถอดกระเป๋าม่วงไว้
เออ
อันนี้อันนี้เอาตัวล่อแน่เลย เจอไหมแม็ก
อืมกู
ไม่เจอ
ถึงฝั่งนู้นยังตรงเนี้ย
ถึงแล้ว
เคลียร์ป้อมยัง
กำลังดูอยู่ ไม่เห็นเม็ด
มานี่สิจ๊ะ กูอยู่ฝั่งนู้นมันยิงกูได้อะ ตรงพุ่มเมื่อกี้อยู่ฝั่งซ้ายอะ เพราะนั้นฝั่งโบ๊ทยิงกูไม่ได้แน่นอน พี่เอง พี่
เดี๋ยวมันมีมุมที่ผมชอบขึ้นอยู่ เฮ้ยเชี่ยแม่งยิงผม
เพชรยิงเหรอ
ไม่ผมยิงข้างบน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 
ตายได้สัตว์
ตายควาย
ควาย
ไอ้เหี้ยแล้วผมมาเมื่อกี้ผมไม่เห็นมัน
ฮ่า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  ว้าว
I see a bandit.
เว้ยสัตว์ว้ายระเบิด เฮ้ย